กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องมื้อนี้กาอยู่กับน้องรัตสาวลาวอีกเนาะ มื้อนี้กาน้องรัตก็อยู่กับเด็กๆอีกเช่นเก่าเช่นเคยเลยพี่น้อง ไก่ย่าง <laughs> มาทักทายสบายดีพี่น้องเด้อ ลูกสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนไหม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็พบกับไก่ย่างตัวซนค่ะ ดื้อมากเลยตัวนี้ค่ะ ไปไหนไม่ต้องขึ้นไปลูก ไม่ต้องขึ้นไปขึ้นไปไหน ลงมา อันนี้เด้อ หาแม่เลย มาเร็วครับมาหาแม่เร็วครับ หาแม่เร็วครับ หอมหน่อย หอมหน่อยครับ หอมหน่อยครับ ตัวดื้อนี่นะตัวดื้อมากเลย ไก่ย่างมาลูกเร็ว อยู่ข้างบนขาไม่ยอมลงมา อยากจะออกข้างนอก เดี๋ยวแม่จะออกบินนะให้บินนะลูกนะออกไปบินนะ เดี๋ยวแม่เอาออกไปบินนะครับ ดื้อ ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาก็ดื้อทันทีเลยเอา แม่ก็ลงมา อย่า ทำอะไรพี่เขา ดูนะคะอยากจะทำร้ายเขาค่ะ ฮะ ไว้เนี่ยเดี๋ยว ฮะ เฮ้ย เฮ้ยตกใจเหรอฮะ ฮะ ตกใจเหรอครับ เอาไหม เอาไหมหิวค่ะ หิวมากเลย หิวเหรอลูกอ่ะ ปลาทู น้องปลาทูนะคะเนี่ย น้องปลาทูครับน้องปลาทู อ่ะขึ้นมาหามาแล้ว นะอ๋อ น้องปลาทูสุดแสนจะน่ารัก ไก่ย่างมันไม่น่ารักไก่ย่างน่ะ อย่าทำโทรศัพท์แม่ลูก โอ้ อันนี้ข้าว เอา เอา กินทุกตัวเลยเอา เนี่ยกินไม่เป็นเนี่ย <laughs> กินไม่เป็น ต้องใส่หลอด ตัวซน ตัวดื้อ อย่าลูก อย่าทำเขา ทำร้ายทำไมฮะ ดื้อกันทุกคนเลยพวกเธอเนี่ย ดื้อมากเลยพวกเธอนี่อ๋อ จะเอาอะไร หืม จะเอาอะไรหรอ ฮะไก่ย่างอย่าทำโทรศัพท์แม่ มาแม่สิป้อนไก่ย่างเลยลูกเด้อ มาไก่ย่างค่ะแม่แล้วลูก
เร็ว
กินข้าวแล้ว ข้าวแล้วลูกแล้ว คางคกก็หิวนะลูกนะนี่นะ ใครหิวโอ้โห ทำตัวน่ารักเลย
บ่หิวบ่บัดนี้เฮ็ดเงินก่อน
ทำตัวน่ารักมากเลยไม่ดื้อไม่ซนนะคะ นิ่งๆไปเลยค่ะ หัวก็ฟูเหมือนผีหลอกเลยออก เหมือนผีหลอกเลยเอา ไปเลยลูก ไปแล้ว
เอาเข้าไป
แม่ครับแม่ครับก่อนดีแม่ครับก่อนแม่ครับก่อน แม่ครับก่อนลูกเอาไหม โอ้หิว น้องหิวแม่หอมก่อน เอาแม่หอมก่อนลูก
คุณครับพ่อ
เอาเลยลูกเอา หิวหิว
เดี๋ยวมา
คางคกทำอะไรอ่ะลูก ขออีกแม่ยังไม่อิ่มขออีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกคางคกจะทำร้ายของเราแล้ว พอแล้วลูกอ้วนแล้วน่ะ โอเค พอเนาะ พอแล้วเดี๋ยวให้ น้องคาวมากินลูก ไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้ว ไปแล้วต่อที่ค้างคาวนะคะ คางคกก็หิวค้างคาวก็หิวอ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยว ให้พี่เขากินก่อนลูก มาเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
ไป
กินเร็ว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 คางคกจะมาแล้วคางคกจะมาแล้ว
เร็ว มา โอ
เข้าไปเลย้
มันก็อีแล้วก็นอนอยู่แล้วบัดนี้นะ
อิ่มแล้ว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 
เอาเข้ามา
สวัสดีกล้องก่อนลูกสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีครับแม่ที่น่ารักครับสวัสดีครับ
มาเร็ว
อิ่มแล้วครับ
เด็ก
มาปลาทูลูก
ไปครับไปเลย
ยัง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 เดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยวรอ
ไม่ต้องออกไป
ดูนะคะน้องเรานี่ยังไม่เอาหลอดใส่ด้วยซ้ำขย้อนก่อนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ยังไม่เอาลูก
อ้าวมันเอาห้องอะไรในใด โอ้ยห้อง
ให้น้องกินก่อนให้น้องกินก่อน แต่ยังอย่าทำน้องลูกน้องกินก่อน โอเคปลาทูพอแล้วลูก โอ้ยโอ้ย โกรธโกรธโกรธ โกรธมากเลยโกรธมากไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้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 เก่งมากเลยเว้ยเอากัดข้าวนะ ไม่